สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Bullet Force นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแบบ แบบยังไง เล่นไปทีละปืนอะ แต่ทีละคลิปนะ ไม่ใช่เล่นยาวๆ ไม่งั้นมันยาวเกิน เราจะเล่น M4 ยัน M200 นะครับ โอเค ตั้งกิวก่อน เอาลั่นไปเลยนั่นแหละ เล่นกันเลย ไปดูว่าเขาเล่นกันไปเท่าไหร่แล้ว น่าจะเพิ่งเริ่ม ขอให้เพิ่งเริ่ม กี่ตัว 11 ยังไหวอยู่มั้ง ตรงขอใช้ดาวกระจายให้หมดก่อน โอ้ยเหี้ย เหี้ย ไม่ไหว ไม่ไหว รอรอบหน้าแล้วกัน อีก 15 ตัว รอบนี้มันเล่นไปตั้ง 11 ตัวแล้ว <laughs> ต้องวอร์มก่อน รอบนี้ขอวอร์มก่อนแล้วกัน นะ โอ้ยไม่ตายเหี้ยเลยวะ ปืนนี่กากมากจริงๆ M4 เนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว จบกัน จบแล้วรอบนี้ อีก 6 ตัว มันก็ต้องมีแพ้กันบ้างนะครับ ไม่ได้โหดเสมอไป เข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะ ยิงกันอยู่นี่นะ โอ้ย เก็บ2เลยนะมึง เมื่อกี้กูได้ด้วยเหรอวะเนี่ย กูยิงตัวไหนได้วะ <laughs> scoreboard มันขึ้น ตัวเดียวจบข่าว นั่นเนี่ย จบข่าว เลเวล100 เก็บไป รอบนี้เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ Park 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 ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้ย มือเย็น อยู่ห้องแอร์ คนเรามันก็ต้องมีแพ้กันบ้างใช่ไหมครับ <laughs> มากี่คน 7 คน เลเวล100ยังอยู่ เฮ้ย อันนี้ไอเลเวล100นี่หว่า แป๊บนึงนะ รอบนี้จบก่อน แค่ตอบ Messenger จริงๆนะ ปืนนี้เป็นปืนที่ กากเหี้ยเลย นั่น มันยังกับโปรอะ ยังกับโปร สกอร์ผมเสียมากตอนนี้คือ 03 30 03 ค่า 0 ตาย 3 หัวแตกครับ โอ้ย Holy shit motherfucking dead ด่านนี้มันด่านใหญ่นะ มันจะแหลกๆหน่อย เมื่อกี้กูยิงมึงตั้งหลายนัดนะ ไอ้เหี้ยสกอร์เสียมาก จริงๆ เหมือนมันโปรอะดูเอา เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมเหมือนมันโปรอะ ยิงหมดอะ หรือมันเปิด minimap วะ เฟี้ยงแม่งมันไส้ เฟี้ยงแม่ง3ตัว ปืนไม่ใช้ครับ ใช้ดาวกระจาย เราบอกแล้วเราว่าจะเล่นแบบ คลิปเดียวลงเราไม่ได้แบบ เอาคลิปที่สวยที่สุด เพราะปืนนี้คลิปที่สวยที่สุดมันน่าจะยากเพราะว่า มัน กากมากปืนมันกากมาก มาเลยเอ้ย แอบก่อนแอบก่อน โอเคหัวแตกเดี๋ยว ลบลบลบ เนี่ยมันเหมือนโปรมากมึงดูเอาพวกมึงดูเอาน่ะ สอนกูหน่อยดิว่าเกมนี้มันโหลดโปรยังไงวะ โหลดมาบ้างตายหากันหมดอะกูโหลดมามึงอะ เฮียนี่ไอ้สัตว์มันไส้ไหม <laughs> กูเกลียดโปร เกลียดมาก เดี๋ยวก็จะเอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู โอเค คลิปนี้คือคลิปที่ แบบเหี้ยมากจริงๆ กูเครียดมาก โอเคจบ ดูโปรนะครับ เขาไม่โปรหรอกเขาเซียนนะ โอเค จบไปกับ M4 นะ